สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามากันถนนสายเจียงใหม่ละปูนนะครับ ถนนสายเจียงใหม่ละปูนตอนนี้ก็ดอกงามครับ ดอกเอื้องงามบานอยู่บนต้นยางใหญ่นะครับ ก็ถึงเวลาปีใหม่เมืองเนาะครับ ก็หาแล้วปีใหม่เมืองไปบ่กี่วันเนาะครับ ก็ถ้าจะเปี้ยกันนักแกเนาะครับเนาะ ไปครับ ไปกับ gotrivogo เหมือนเดิมครับ ลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับ เอามาถนนสายละปูนนี่นะครับ ก็เข้ามาทางวัดปากกองแหมสักเตื้องนะครับ เข้ามาจะเห็นหัวสีขาวๆทางซ้ายมือครับ อันนี้เราเคยผ่านมาแล้วนะครับ ที่เขาไปวัดหนองสี่แจ่ง อันหัววัดนี่นะครับ แต่เดิมบริเวณนี้ก็เคยเป็นวัดร้างมาก่อนนะครับ เอาตัวบริเวณหัวเพิ่นไปนะครับ จะยาวไปหัวสีขาวจัดงามครับ วันนี้เรามาวัดหนองสี่แจ่งเหนือครับ วัดหนองสี่แจ่งเหนือนี่ก็บ่ใช่วัดหนองสี่แจ่งที่เราเคยไปมานะครับ อันนี้เป็นแหมตี้หนึ่ง หน้าวัดเปิ้นมีรูปปั้นสิงตัวใหญ่ รูปร่างของอันสิงสองตัวนี้ก็จัดงามครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ตามแบบล้านนาเนาะ ลวดลายต่างๆก็ดูอ่อนช้อยนะครับ แต่ว่าก็ดูมีความเข้มขลังนะครับ ลวดลายที่เปิ้นใจไอ้อย่างก็มีความเป็นล้านนาพม่านิดๆเนาะครับเนาะ จากอันประตูวัดทางด้านหน้านี่เขาเข้ามาจะหันหนองน้ำมีต้นไม้ร่มรื่นนะครับเขาเตียวมาทางวันออกสักหน่อย เพราะว่าหันมีอันสิ่งก่อสร้างอะไรอย่างอยู่ต้องไกลๆปูนครับ เข้ามาดูใกล้ๆก็เลยรู้ว่าสิ่งก่อสร้างที่เปิ้นแปลงนี่นะครับ เป็นซุ้มเป็นทรงซุ้มดูสวยงามดีครับ เปิ้นฮ้องว่าเป็นหอเสื้อวัดเนาะเปิ้นทำไว้แข็งแรงสวยงามครับสำหรับอันหอเสื้อวัดที่นี่มีนกยุงอยู่ตรงหน้าสองตัวโดยครับ ตั้งในหอเสื้อวัดเปิ้นก็มีเครื่องใจสิ่งของต่างๆเตียนเปิ้นเอามาใจปูจาตามประเพณีเนาะครับ ว่าให้เสื้อวัดได้ใจได้ซอยเนาะครับเนาะตั้งหน้าก็มีรูปนกยุงนั่งอยู่ครับ เฮากอยไปตั้งใต้นี่จะหันหนองน้ำขนาดกลางๆจะว่าใหญ่ก็มาใหญ่จะว่าน้อยก็ว่าน้อยนะครับมีต้นไม้ขึ้นล่มครึ้มบรรยากาศเย็นสบายครับมาแล้วมันจุ่มจื้นหัวใจแท้ๆครับที่นี่ บริเวณนี้ก็ยังมีฝูงเป็ดนะครับ เปิ้นมีเป็ดสีขาวๆนี่นะมาอาศัยอยู่ต๋ามหนองน้ำ มาว่ายน้ำเล่นดูแล้วมันจื้นหัวใจ๋ครับ ร่มเย็นดีเนาะ เฮาก็จะเซาะหาบรรยากาศจะอี้ได้ยากนะครับ ในในแถวแถวตัวเมืองทั้งหลายเนาะ เมืองใหญ่ค่อนข้างเซาะยากในในสมัยบัดเดี่ยวนี้นะ บรรยากาศแบบนี้มันก็ทำให้เฮารู้สึกย้อนเข้าสู่ธรรมชาติได้ดีครับ ธรรมชาติแล้วก็ความร่มร่มรื่นเงียบสงบนี่ก็ทำให้จิตใจเฮาได้ฟื้นฟูเนาะ จิตใจได้พักผ่อน เฮาก็สลัดความวุ่นวายของชีวิตในเมืองออกไปได้เป็นบางครั้งบางคราวครับ เฮาย้อนมาดูจากประตูตั้งหน้านี่จะมีถนนซื่อเข้ามาในวัดเปิ้นแปลงถนนจัดดีครับ ตั้งข้างก็เป็นสวนลำไยดูร่มรื่นครับ ผู้คนก็เข้าๆออกๆเนาะ สุดถนนนี่เขาก็จะหานสิ่งก่อสร้างนะครับ มีสิ่งก่อสร้างงานทางศาสนานี่ก็หลายอย่างมีองค์ประกอบที่เป็นของวัดนะครับ สิ่งก่อสร้างเหล่านี้ก็ดูสวยงามดีนะครับเนาะ เตียวซื่อเข้าไปก็จะหันว่ามีบริเวณลานโล่งครับ มีป้ายชื่อวัดหนองสี่แจ่งเหนือ จัดชัดเลยครับ บ้านปากกองอำเภอสารภีนะครับ มามาเช็คอิน มาเช็คอิน มาถ่ายรูป มาแฮงเอาอย่างแถวนี้ก็ได้นะครับ กอยไปตั้งเหนือ กอยไปตั้งวันตกจะหันมีพระธาตุแล้วก็มีพระพุทธรูปตั้งอยู่นะครับ ก่อนถึงบริเวณพระธาตุนี่ก็มีป้ายบอกว่าบริเวณนี้เปิ้นเป็นพื้นที่สำหรับจัดสร้างพระวิหารทรงล้านนานะครับ ตามรูปที่เปิ้นตั้งไว้ก็จัดงามเลยนะครับ ถ้าแล้วละเสร็จเนาะก็น่ามาแอวมาดูแหมเตื่องนะครับ หน้าพระธาตุนี่เกิดมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับ รูปร่างสวยงามขนาดครับ อ่าเราเลยต้องเข้าไปกอยชื่อว่าพระเจ้าสุวรรณตาคำอีครับ ตาเปิ้นถ้าจะเป็นคำก็จะได้นี่นะครับ เพราะพระพุทธรูปองค์นี้ก็ถ้าจะเอาไว้เป็นพระประธานในวิหารเวลาที่สร้างเสร็จแล้วเนาะ อู้เปิ้นแปลงไว้งามครับ พระพุทธรูปองค์นี้นะดูมีสง่าราศีครับ ยิ้มยุ้ยยุ้ยใจเย็นนะครับ ภายในบริเวณที่มีอันชักชัดเปิ้นปักไว้นี่คงเป็นเนื้อที่ของที่เปิ้นจะแปลง พระวิหารเนาะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรอย่างเตื้อครับ ก็มาห้อมกันได้นะครับ หลังพระพุทธรูปแล้วก็พระธาตุนี่ก็จะมีศาลาลายเนาะ ที่จั่วนี่ก็อันมีสองข้างครับ มีชื่อห้องว่าศาลาสองบุญ หน้าบันเปิ้นก็แต่งแต่งไว้จัดงามนะครับ มีลวดมีลายไอ้อย่างอ่อนช้อย สองบุญนี่ก็ถ้าจะสองอันหน้านะครับเนาะหน้ามีหน้าสองข้างครับศาลาลายเปิ้นนี่นะสองจั่ว บริเวณกลางลานระหว่างอาคารศาลาสองบุญนี่ก็จะเป็นที่ตั้งขององค์พระธาตุนะครับจัดงามเลยนะครับ พระธาตุสีทอง พระธาตุนี่ก็มีชื่อว่ารัตนสินธรเจดีย์นะครับ เป็นนั้นพระธาตุทรงระฆังคว่ำตั้งบนฐานแปดเหลี่ยมฐานย่อมุมโกยไปแล้วเหมือนนั้นรูปร่างเหมือนกับของวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ อืม เป็นเหมือนพระธาตุเจดีย์ดอยสุเทพนะครับฮ้องว่ารัตนสินธรเจดีย์เนาะสำหรับเจดีย์ที่นี่ครับ ตั้งลุ่มพระธาตุนี่ก็จะมีฐานสี่เหลี่ยมแล้วก็มีซุ้มจรนำครับด้านละสามซุ้มนะครับตั้งในมีพระพุทธรูปปางต่างๆสวยงามครับตั้งอยู่ บริเวณฐานเถียงตั้งลุ่มทำเป็นนั้นช่องลูกฟักนะครับแล้วก็ตั้งในก็ใช้ลายปูนปั้นเป็นช่อดอกไม้แล้วก็อันช่องลวดลายแต่ละช่องนี่ก็ดูแตกต่างกันครับลายบ่เหมือนกันสักช่อง ส่วนตั้งฐานลุ่มลงมาแหมนะครับก็มีช่องเป็นช่องสี่เหลี่ยมนะครับบ่ได้เป็นลูกฟักแต่ทำเป็นลายสี่เหลี่ยม ตั้งในนี่ก็ประดับลวดลายปูนปั้นเป็นรูปสัตว์นะครับเป็นสัตว์ในเครือเถาดอกไม้อย่างนี้ครับ ตั้งทิศตะวันออกนี่จะรู้สึกว่าแต่ละช่องนี่จะเป็นรูปสัตว์ที่มีสี่ขานะครับเป็นสัตว์สี่ขานะลวดลายกับตัวแมงต่างๆเพิ่งก็ทำออกมาดูสอดคล้องสวยงามน่าดูน่าชมนะครับ มีเวลามาแอวก็มาดูมาชมมาอันดูฝีมือศาลาของที่นี่เปิ้นฝากไว้กับแผ่นดินจัดงามครับ มีกระต่ายมีสิงห์ด้านนี้เป็นเป็นสัตว์สี่ขานะครับเท่าที่สังเกตดูนะครับ อย่างลิงนี่ก็ถือว่าเป็นสัตว์สี่ขาเหมือนกันเนาะ <laughs> หนุมานครับอันนี้เป็นรูปหนุมาน อยู่ในเครือเถานะครับกำลังเต้นกำลังโยนกำลังไต่เถาวัลย์เนี่ยอย่างประมาณอย่างนั้นนะครับเนาะม่วนดีครับ พระพุทธรูปที่อยู่ในซุ้มก็มีลักษณะงดงามนะครับงามแต้ๆครับประทับยืนในปางต่างๆเนาะทางวันออกนี่ทางขวาสุดจะเป็นนั้นปางเสด็จจากดาวดึงส์นะครับที่เฮาหันนี่นะครับเวลาเปิ้นเสด็จจากดาวดึงส์เปิ้นจะโยกมือขึ้นมานะครับแล้วก็เทศน์ให้ฟังเปิดโลกเลยนะครับ ลวดลายประดับซุ้มโขงแล้วก็ด้านต่างๆนี่เป็นลวดลายปูนปั้นรูปแบบล้านนาที่งามครับสวยงามอ่อนช้อยที่หนึ่งเลยนะครับต้นที่กอยมานี่นะ ฝีมือศาลาเพิ่นดีครับ เอามาดูที่อันศาลาลายจะหันว่า อัน ตัดเสาแต่ละต้นนี่เปิ้นก็มีอันคันทวยหรือว่าหูจ้างเนี่ยครับทำเป็นหูพญานาคตั้งในมีลวดลายผักกูดอยู่ด้วยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นลายพิมพ์เนาะครับอ่าเป็นแบบอันลายพิมพ์จากปูนนี่นะครับมันจะใจปั้นเนาะ ส่วนบริเวณองค์พระธาตุไป ถึงอัน ยอดปลายยอดปลายชั้นในพุ่นนะครับยอดชัดพุ่นนะครับถูกหุ้มด้วยโลหะปิดทองเหลืองอลามนะครับโอ้งดงามครับส่วนตังลุ่มนี่เป็นสีขาวเนาะครับ ฐานตังลุ่มตังด้านเหนือนี่เฮามากอยจะหันว่าอันลวดลายตี้เปิ้นทำไว้นี่จะเป๋นสัตว์ปีกครับ อย่างอันนี้ก็เป๋นครุฑนะครับ เป๋นพญาครุฑ มีนกต่างๆ มีสัตว์ปีกตี้อยู่ในหิมพานต์นะครับ อย่างหมู่หงส์นี่นะครับเนาะ หมู่อันนกอะหยังต่างๆ ตี้อยู่ในป่าหิมพานต์ ผมก็บ่ค่อยฮู้จักตึงหมดนะครับเนาะ อันนี้ก็ดู ดูกั๋นไปนะครับ แต่ว่าเปิ้นแป๋งไว้งดงามอ่อนช้อยนะครับ ลวดลายกับตั๋วแมงก็เข้ากั๋นได้ดีครับ ย้อนปิ๊กมากอยวันตกครับ ตางวันตกนี่จะหันว่าพระพุทธรูปองค์ก๋างนี่เปิ้นจะทรงเครื่องจักรพรรดิเนาะ อันหน้าก็จะเป๋นปางเสด็จจากดาวดึงส์เหมือนกั๋นครับ ส่วนองค์ตางซ้ายดูละม้ายกับอันปางขอฝนนะครับ เปิ้นยกมือไว้ข้างเหมือนปางขอฝนเลยนะครับ ตางซ้ายมือครับ ส่วนองค์ตางก๋างนี่ก็เป๋นอันปางทรงเครื่องจักรพรรดินะครับ หรือว่าบางคนฮ้องว่าเป๋นปางสมเด็จปฐม ไอ้เนี่ยผมก็บ่แน่ใจ๋นะครับเนาะ แต่ตึงหมดหัน หันมีอยู่องค์เดียวนะครับ สำหรับปางตี้อันใส่เครื่องทรงอย่างเต็มยศนี่นะครับ ส่วนลวดลายในช่องสี่เหลี่ยมตางด้านนี้เนี่ย ตางลุ่มนี่นะครับ จะเป๋นลวดลายหมู่เครื่องใช้เส้นพัดนะครับ อ่า แล้วก็มีอันสัตว์น้ำต่างๆ อย่างเช่นเต่าไอ้นะครับ มีเต่า มีพญานาค มีป๋า มีมังกร มีงูอย่างนี้นะครับ มีหลายอย่างนะครับ มีพานอะไรอย่างตัวเนาะ มุมตังวันตกเฉียงใต้นี่จะมีรางส่งน้ำนะครับ รางส่งน้ำพระธาตุนี่นะ เปิ้นทำเป็นรูปพญานาคเป็นรางยาวเลย น่าจะทำจากไม้แกะสลักนะครับ เอ่อ ทำไว้จัดงามครับ แล้วก็ตั้งลุ่มเปิ้นก็อันมีดอกไม้ไอ้อย่างมาประดับสวยงามครับ ไปแล้วม่วนอกม่วนใจแต้ๆ เฮามากอยตังด้านทิศใต้ของพระธาตุนะครับ จะหันว่าในซุ้มจรนำตังใต้นี่จะเป็นพระพุทธรูปปางโปรดพุทธบิดานะครับ เปิ้นอุ้มบาตรไว้เหียข้าง ยกมือเหียข้างนี่นะครับ กำลังโปรดพระพุทธบิดาเปิ้นเนาะ โอ้ ทำให้ป่อเปิ้นได้ฮู้เห็นธรรมแล้วครับ เตียวมาเข้ามาในบริเวณศาลาลายตางวันตกเฉียงใต้นี่ก็มีพระพุทธรูปตั้งอยู่นะครับ บริเวณแถวนี้น่าจะเป๋นบริเวณตี้หื้ออันจาวบ้านศรัทธามาทำบุญตี้นี่เนาะ มาฮับตานฮับอันครัวสังอะหยังตี้นี่ได้ครับ หันมีแต้นอยู่เนาะ ตังหน้าพระพุทธรูปนี่เปิ้นก็มีตู้บริจาคก้าน้ำก้าไฟฟ้าชำระหนี้สงฆ์นะครับ วันนี้เฮาก็มีโอกาสดีได้ทำบุญชำระหนี้สงฆ์พ่องเนาะ ข้างๆ เปิ้นก็มีอันตู้ฮับบริจาคโลงศพสำหรับคนตี้ยากไร้ขัดสน บ่มีโฮงศพเนี่ยครับ น่าเวทนา ก็ร่วมฮอมกั๋นนะครับ เพื่อตี้จะจ้วยเหลือกั๋นในสังคมเนาะครับ สาธุบุญตวยกั๋นเนาะครับเนาะ อ้าว เอาน้ำมนต์จากหลวงป้อสักหน่อยก็ได้นะครับ บาตรเปิ้นมีตั๊ดนี้เนาะ ย้อนเตียวมากอยตังบริเวณศาลาลายนี่ก็จะหันว่ามีก๋อง มีก๊อง มีอันระฆังนะครับ แล้วก็มีพระพุทธรูปต่างๆ ตี้เปิ้นมาไว้แถวนี้เนาะ ถ้าจะเอามาเตรียมไว้นะครับ แนไว้ว่าจะเอาใส่ในอาคารต่างๆ เวลาตี้มันก่อสร้างเสร็จสิ้นแล้วเนาะ อย่างระฆังอย่างก๋องนี่ก็รอหอระฆังหอก๋องเปิ้นแล้วนะครับ พระพุทธรูปนี่ก็จัดงามครับ อันนี้เป๋นปางเปิดโลกครับเนาะ ยืนผายมือออกนี่นะ เหมือนกับว่าเปิดโลกหื้อหันตึงสามโลกเลยครับ โลกสวรรค์ โลกมนุษย์ แล้วก็โลกนรกเอ้เนาะ เฮาเตียวมาดูตั๊ดอันศาลาสองบุญนะครับ ดูพระธาตุ ดูพระเจ้าเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็เตียวย้อนปิ๊กไปตางวันออกครับ เฮาจะอันไปดูหอระฆังเปิ้นแหมเตื้อง ตะกี้เดินสวัดมาบ่ตันดูทีนะครับ เตียวย้อนปิ๊กไปครับ เตียวย้อนมาก็จะหันป้ายเปิ้นอันเจิญชวนหื้อมาทำบุญทำกุศลเนาะ เปิ้นว่าพิธีสรงน้ำพระธาตุในนี่ครับ วันตี้เต้าใดนะก็คงจะผ่านมาเมินแล้วครับ แต่ว่าเฮาก็ยังสามารถตี้จะไปอันสรงน้ำพระธาตุได้ ไปจ้วยกั๋นฮ้ายกั๋นฮอมได้นะครับ เพื่อจะสร้างวัดวาอารามหื้อเสร็จสมบูรณ์สวยงามเนาะครับ เตียวมากอยอันหอระฆังเปิ้นนี่ครับ จะเห็นว่าอันหอระฆังของเปิ้นนี่ยังบ่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ขั้นไดอะหยังยังบ่แล้ว แต่ว่าก๋านตกแต่งของเปิ้นนี่แป๋งไว้อย่างงดงามครับ เป๋นลายแบบตังล้านนาเฮานี่ครับ เป๋นทรงปราสาทเนาะ ลายกาบหรือว่าลายอันบัวหงายอย่างของเปิ้นนี่นะครับ โอ้ มีลวดลายละเอียดละออครับ งดงามต้องต๋าต้องใจ๋จ๋นต้องมากอยสักหน้อยนะครับ ลวดลายตี้ตกแต่งนะ ดูใก้ๆ เป๋นลายปูนปั้นนะครับ ใจ๊มือปั้นตึงหมดตึงมวลนะครับ แล้วก็ปั้นแบบล้านนา ทาสีทอง ลวดลายอ่อนช้อยนะครับ บางส่วนเปิ้นก็ติดกระจกสีอัน เปิ้นฮ้องว่ากระจกอังวะไว้นะครับ มันจะสามารถโค้งได้ แต่บางส่วนก็เป๋นกระจกเรียบๆ นะครับ กระจกอังวะหรือกระจกตะกั่วนี่มันเซาะเขียมเซาะยากเนาะครับ เอามาแต่งในบางส่วนงามครับ เฮามาตางวันออกนี่ก็มีศาลาน้อยๆ อยู่หลังครับ ข้างหนองน้ำนี่นะครับ เป๋นศาลาพระนาคปรกเนาะ ตังในก็มีอันพระนาคปรก แล้วก็มีพระอุปคุตนะครับ พระอุปคุตนี่นั่งตังหน้าชนะมารอยู่นะครับ เอ่อ แงะดูมารเนาะ ส่วนตังหลังนี่ก็จะเป๋นพระนาคปรกนะครับ เป๋นนาคเจ็ดเศียรเนาะ เป๋นพญามุจลินครับ ตี้มาปกป้องฝนหื้อพระพุทธเจ้าต๋อนเปิ้นนั้นนั่งสมาธิข้างสระน้ำอันนี้นะครับ เปิ้นก็เลยถ้าจะมาไว้ใก้ๆ กั๋นนี่นะครับ หื้อมันเข้ากั๋นต๋ามประวัติของพระพุทธเจ้าว่าเนาะ ก็มีคนเอาสตุงสตางค์ <laughs> ไปไว้ตี้อันมือเปิ้นนะครับเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ครับ ข้างๆ กั๋นมีป้ายบอกว่าเป๋นตี้พักสงฆ์นะครับ เนื่องจากว่าตี้นี่เปิ้นยังอยู่ระหว่างก๋านขออนุญาตเพื่อจัดตั้งเป๋นวัดนะครับ อ่า ก่ำลังอยู่ระหว่างขอเนาะ ยังบ่ได้เป๋นวัด ก็เลยเป๋นสำนักสงฆ์ก่อน บริเวณนี้ก็มีหนองน้ำโบราณนะครับ ลักษณะเป๋นสี่เหลี่ยมเนาะ เปิ้นเลยฮ้องว่าหนองสี่แจ่งครับ คนเมืองเปิ้นฮ้องว่าสี่แจ่งนะครับ สำหรับสี่เหลี่ยม วัดแห่งนี้ก็จื้อคล้ายๆ กับวัดหนองสี่แจ่งครับ แต่เป๋นวัดหนองสี่แจ่งเหนือเนาะครับ บ่ บ่ได้เกี่ยวได้ข้องกั๋นเนาะ แต่ว่าก็จื้อคล้ายๆ กั๋น หนองน้ำแล้วก็ร่มไม้ตี้ร่มรื่นนี่ก็ทำหื้อทุกชีวิตได้อยู่อาศัยอย่างมีความสุขสงบเย็นเนาะครับ ก๋านก่อสร้างวัดวาอารามของผู้คนและก็ชุมชนก็เหมือนกับก๋านตี้เฮาแป๋งหนองน้ำปลูกต้นไม้เพื่อหื้อเกิดร่มเงาเนาะ ร่มเงาความร่มเย็นทั้งหลายก็เฮาสร้างเฮาแป๋งจ้วยกั๋นเนาะครับ ร่มเงาของศาสนาเนี่ยก็ย่อมนำพาทุกชีวิตหื้อเกิดความสุขสงบร่มเย็นเมื่อเฮาได้สัมผัส แต่สุขจาก จากศาสนาทั้งหลายนะครับ ย่อมไปบ่ถึงบุคคลผู้ตี้บ่เดินเข้าไปสู่ก๋านประพฤติปฏิบัติเนาะครับ มีแต่ว่าตั๋วฮับถือถือศาสนานั้นแต่บ่ปฏิบัติก็บ่ฮู้เนาะครับ แต่ถ้าเฮาเปิดใจ๋ฮับก๋านประพฤติดีประพฤติชอบนะครับ จ๋นประจักษ์ในความร่มเย็นแห่งพระธรรมนะ จะเป๋นพระธรรมของศาสนาใดๆ ก็แล้วแต่นะครับ ศรัทธาของเขาย่อมตั้งมั่นนะครับ ก็ขอทุกท่านมีสุขสวัสดีมีแก่ท่านครับ จากลุงตรีโวครับ สวัสดีครับ